โอ้ชีวิตชาวนา เกิดมาเงอ มันหน้าดำ คร่ำเครียด จุกเสียด เท่านั้นยังไม่พอ ชะโอละหนอ แถมตูดก็ดำเงย ดำดำ พามาดูข้าว ไม่เคยล้มเลยทำมา30 กว่าปี ตรงนี้แหละพอได้พันหน่อยแต่ก็ เสียบ้างปนเม็ดเล็กบ้าง เป็นเรื่องธรรมดา ของการเก็บเกี่ยวด้วยเครื่องจักรกล นี่ล้มหมดเลยนี่ ล้มแบบ ไม่เป็นท่า ฝนตกวันก่อนลมมา นี่นะทางทิศใต้ แล้วก็ติดกับทางทิศตะวันตก มุม นี่ ไม่เคยล้มอย่างนี้เลย ที่ทำมานี่เพิ่งจะปีนี้ นะ เสียงแป๊แป๊อันนี้ก็ ว่าจะมาดูปลา มาดูที่เราเปิดน้ำเมื่อวาน ก็มีนี่มีปลาดิ้นนี่ตรงนี้มีน้ำอยู่หน่อยๆ นะ เพื่อนๆขอบคุณที่มาดูคลิปนี้พามาดูข้าว ว่าจะเกี่ยวอีก2 วันนี่แหละ 2-3 วันนี่แหละ ก็ยังเขียวๆอยู่ บ้าง เพราะว่าหน้าปีนี้มัน ข้าวปีนี้มัน น้ำมันมาช้า เราก็หว่านตอนเช้า ตอนแรงก็ฝนตกหนักเลยนั่นปลาขาว นอนตายอักลากอยู่เมื่อวานเนี่ยนี่นะเราเจาะ แล้วก็ใส่แยงเอาไว้นะ มันมีคนมาขโมยของเราดูสิเพื่อนๆ เฮ้ยไอคนชอบขโมย ก็เหลือเชื่อจริงๆ เนี่ยที่เราเจาะแล้วก็ใส่ แค่นี้เองนี่ แค่มันมีคนมาขโมยของเราอยู่ เห็นไหม เพราะว่าเห็นปลามันหกแถวนั้น มันอยู่ตรงนี้นะน่าจะเป็นครุแหละเพราะว่า เราไม่ได้เปิดเอาไว้ตรงไหนเลยไม่ได้เปิด ปล่อยไหนเลย คือให้เขาอยู่ตรงนี้เลี้ยงแบบธรรมชาติ เราก็ พอเราเจาะรูปุ๊บ พอข้าวมันเริ่มจะสุกแล้วเราก็เจาะ ก็ใส่แยงว่าจะเอาไว้รับประทานแต่ก็พอได้พออิ่มนะ เนี่ย แต่ว่าประเด็นมันก็ยังมีคนมาขโมยของเรานี่มัน ไม่ค่อยเหมาะเลยเราไม่เห็นจะอยากขโมยของใคร นะ นี่ ตรงนี้ก็รอบข้างนี้ก็มีแต่ รอยวัวกินนี่กินเราะข้างๆเนี่ย หมดเลยจากนี่ไปถึงนู่น จากนู่นตรงกลางไปอีก นี่รอยวัวทั้งนั้นนี่ ไอแถวเนี่ยจากนี่ไปนู่นสุด ถึงทิศตะวันออกเลย กินหมดเลย นี่ มัดแต่แม่วัวลูก อ่อนสองตัว ขี้ใส่ตรงนั้นอีก นี่คือ ความ ไม่ระมัดระวัง ทรัพย์สินคนอื่นเขาก็เสียนี่เนี่ยกินจากนี่ไป สุดนู่นเลย ไปขี้ใส่อีก เพื่อนๆก็ลองคิดดูว่ามันหมดไปเท่าไหร่ ข้าวเรายิ่งปีนี้ ฝนมาน้อยด้วย นะ มีแต่หญ้า ทางนี้ก็พอ อันนี้ก็มีอาการเสียอีก <coughs> เนี่ยปีนี้แย่มาก น่าจะถือว่าเป็นปีที่แย่ที่สุด ของเรา เนี่ยฝนตกมาแล้ว งอกขาวอีก นี่ตรงนี้เสียอีก เนี่ย ตรงนี้ก็เสีย เอา แค่นี้เอง อันนี้ก็ถือว่า ไม่ เพราะว่าฝนฟ้ามัน ตกไม่ตกตามฤดูกาล อ่ะ ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆนะที่เข้ามาดูคลิปนี้ ก็พามาดูปัญหาของชาวนามันมีมากมายก่ายกอง เนี่ย เสียหมดเลยนี่ตรงนี้ ได้น้อย ข้าวเสียอีก อันนี้ก็รอยนี่ลูกวัวไปนี่ตัวหนึ่งไปนี่ตัวหนึ่งนี่ ถ้าเป็นวัวคนอื่น แล้วมากิน จากทางทิศตะวันตกไปถึงทางทิศตะวัน ออก แล้วคุณคนอื่นคุณจะพอใจบ่ ไอ้ตัวนี้ก็ยังเขียวๆนี่ บางตัวนี่ ยังไม่ออกเลย มันถึงเวลาแล้ว คือข้าวมันเสียว่างั้นเถอะ อ่ะ ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆนะเอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเราไปดูว่าปลามันจะ ถูกไหมที่เราใส่แยงตะกี้ ถ้า ถูกไม่เยอะก็จะเอาไปปล่อย คืนให้มันสู่ธรรมชาติ นี่คือข้าวปีนี้แย่มาก